ยนท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณครูทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะดิฉันนางสาวนิภารัตน์ฉายแก้วนะคะอาขอรายงานผลการปฏิบัติงานนะคะของข้าราชการครูนะคะและบุคลากรทางการศึกษานะคะเพื่อเพื่อที่จะประกอบการพิจารณาการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะคะ แล้วก็รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง พี เอ นะคะ ค่ะส่วนภาระงานนะคะก็จะชั่วโมงสอนนะคะในระดับประถมวัยนะคะก็จะเป็น ยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็จะจะเป็นกรรมการนะคะในการจัดซื้อจัดจ้างตรวจรับพัสดุนะคะแล้วก็ตรวจรับอาหารกลางวันนะคะส่วนการปฏิบัติหน้าที่นะคะก็จะเป็นครูเวรประจำวันนะคะทุกวันจันทร์นะคะแล้วก็เป็นครูเวรอาหารกลางวันนะคะทุกวันศุกร์นะคะแล้วก็ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สามนะคะ ในส่วนของประเด็นท้าทายนะคะประเด็นท้าทายนะคะก็ได้พัฒนาเด็กนะคะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะสำหรับเด็กปฐมวัยนะคะ จากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นนะคะด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นะคะด้วยโมเดล พาแซดนะคะซึ่งสภาพปัญหาของผู้เรียนนะคะก็จากการจัดกิจกรรมนะคะก็จะพบว่านักเรียนนะคะจะมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กของนักเรียนนะคะยังไม่แข็งแรงนะคะการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาของนักเรียนนะคะก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะซึ่งจะ ซึ่งเป็นพฤติกรรมนะคะที่จะควรพัฒนานะคะเพราะว่าจะเป็นการต่อยอด ไปสู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งต่อไปนะคะ กระบวนการของการพัฒนานะคะก็จะมีการดำเนินการการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ดำเนินการตามหลักของ พี ดี ซี นะคะซึ่งจะเป็นการศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรนะคะศึกษาสภาพปัญหาของผู้เรียนนะคะแล้วก็จะมีการ ดูหลักสูตรของสถานศึกษานะคะเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมแล้วก็มีการวางแผนออกแบบกิจกรรมนะคะแล้วก็รูปแบบขั้นตอนของการจัดประสบการณ์นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นการดำเนินการนะคะการจัดการเรียนการสอนนะคะในกิจกรรม เสริมประสบการณ์กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเพื่อที่เพื่อที่จะเป็นการพัฒนา พัฒนาการนะคะทางด้าน ร่างกายนะคะของกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งจากการที่หลังจากการจัดกิจกรรมนะคะก็พบว่ากล้ามเนื้อมือของนักเรียนนะคะแข็งแรงขึ้นนะคะ สามารถเขียนชื่อได้ด้วยตัวเองนะคะสามารถ ทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ ได้ด้วยตัวเองมากมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนผลลัพธ์ผลลัพธ์ของการพัฒนานะคะ นักเรียนร้อยละ นักเรียนร้อยละเจ็ดสิบห้านะคะได้รับการส่งเสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะด้วยกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ภาพทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นภาพการจัดกิจกรรมนะคะ ในการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขยำกระดาษ การปั้น หรือการมีส่วนร่วมกับให้ผู้ปกครองมามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมนะคะ การ ทำอาหารจากข้าวนะคะ ก็จะเป็นการเชิญผู้ปกครอง ให้ผู้ปกครองมาเป็นวิทยากรพิเศษนะคะ ในการพาเด็กๆทำกิจกรรมนะคะ ส่วนด้านการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งนะคะ ด้านที่หนึ่งนะคะ ด้านการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีการจัดทำหลักสูตรปฐมวัยนะคะ โดยมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด แล้วก็เลือกหน่วยการเรียนรู้นะคะ โดยมีการปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา แล้วก็ออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ ซึ่งหลังจากที่จัดกิจกรรมนะคะ ก็จะมีการรายรายงานผลการจัดการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ด้านที่สองนะคะ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนนะคะ ก็จะมีการติดตามนักเรียนตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนนะคะ โดยมีการออกแบบ เอ้ย ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมายนะคะ แล้วก็ได้มีการประสานความร่วมมือจากผู้ปกครองนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์นะคะ หรือผ่านทางเพจของคุณครูเองนะคะ ส่วนด้านที่สามนะคะ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพนะคะ ก็จะมีการเข้าร่วมประชุม เข้าร่วมอบรมสัมมนาต่างๆนะคะ เกี่ยวใน หัวข้อที่เกี่ยวข้องกับคุณครูปฐมวัยนะคะ แล้วก็ หลังจากการอบรมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการรายรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชา ในลำดับต่อไปนะคะ ซึ่งการอบรมต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะนำสามารถนำมา ปรับประยุกต์นำมาสอนเด็กในชั้นเรียนนะคะ แล้วก็นำไปสู่ การเขียน best practice นะคะ ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศในลำดับต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ